Won't you call me when you
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับช่องนิญ๊ะน้ำส้มสดนะคะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาส่งน้ำส้มกับ เขาเรียกอะไร Inter Express Inter Express แล้วก็เป็นบริการที่ว่าสามารถส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลย อันนี้เราลองส่งครั้งแรกค่ะ แล้วก็ส่วนของตรงนี้คือลูกค้ารอรับหน้าบ้านได้เลย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปขนส่งแล้ว แล้วก็ ถ้าลูกค้าที่อยากกินแบบปลีกย่อยก็สามารถสั่งได้นะคะ เรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านแล้ว ส่งถึงหน้าบ้านได้เลย
เรียบร้อยนะจ๊ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปนะป้านะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งลูกค้ากันนะนี่ถ้าส่งในกรุงเทพ same day นะเขาแนะนำหรือยังวันเดียวถึงเลย
อ๋อป้าบอก
แต่ว่าปิดรอบ 11:30 ถูกกว่าแก๊ป
ส่ง
กรุงเทพปริมณฑลมีรายละเอียดยัง
เดี๋ยว
เอารายการราคาไหม
เอาลุงแจ้งอะไร อะไรนะ
กรุงเทพปริมณฑลวันเดียวถึงส่งวันนี้
ส่งวันนี้
ก่อน 11:30 ทุ่มหนึ่งไม่เกินวันนี้
อ๋อ
ถ้าลูกค้าใจร้อน แล้วก็ถูกกว่าราคาถูกกว่าเนี่ยน้องเขา
อ่า ราคาถูกกว่า
เอาไหมเดี๋ยวเอารายการ
ได้ได้
ราคา เพราะอันนี้มันเป็นตัวใหม่เพราะว่าลูกสาวบอกว่าบางทีมาส่งไอแอลทั่วประเทศแล้วก็ต้องไปวิ่งหาส่งปริมณฑล
เขาเรียกว่า same day
ตัวใหม่ ก็อัปเดต ไม่เผื่อเขามีลูกค้ากรุงเทพไง
หนูมีช่องติด ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนูด้วยนะ หนูมีช่อง YouTube นะ ช่องนิญ๊ะน้ำส้มสดนะ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะ
<laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะ
อ๋อมีช่อง
หนูมีช่อง YouTube เนี่ย search เลยนิญ๊ะน้ำส้มสดแต่ว่าต้องเขียนยอเป็นบัวผู้หญิง ยอผู้หญิงสระแล้วก็เลข7
ราคาตามนี้เลย
แล้วโดยคนทั่วไปเขาจะเขียนยอยักษ์แต่ของหนูไม่ได้เขียนยอยักษ์ของหนูยอผู้หญิงยอจะน่ารักต้องเขียนยอผู้หญิง
อันนี้ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงใส่กล่องกระดาษก็ได้อะไรก็ได้เราทำความเย็นมาเพราะวันเดียวถึงคือทุ่มหนึ่งเขาได้รับสินค้าเลย
ว่า อ่า ทุ่มหนึ่งลูกค้าจะได้รับสินค้าอย่าง
แต่ว่าไม่ออกชื่อดีกว่าราคาถูกส่งถูกกว่ายี่ห้ออื่นแล้วกัน
ภายในวันเดียวใช่ ใช่ ได้ได้
เดี๋ยวไปออกชื่อออกสื่อเดี๋ยวโดนเขาฟ้อง
ได้ได้ <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ไกลไหม